ท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะพูดถึงมหาปฏิปทานาสูตรในข้อที่ว่าได้ i ิยาบทคำวิริยาบทนี่แปลว่าการเคลื่อนไหวตามพระบาลีขอพระบาลีมาอ่านให้ฟังก่อน ทับาลีเต่งกล่าวว่าดูก่อนพิสุทังหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เราเดินอยู่เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่หรือมันนั่งอยู่ก็ร,าาอนนอนอรู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่เมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานอนอยู่ เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดก็ย่อมรู้ชัดอาการอย่างนั้นดังนี้พิสุทั้งหลายย่อมพิจารณาให้กายภายในกายบ้างย่อมพิจารณากายในกายเห็นในเห็นกายภายนนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือมีสติอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกือเทือนั้นเพียงแต่สักว่ารู้ เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยูด่ด้วยย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้กายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้นี่สำหรับข้อนี้ตามพระบาลีท่านแสนแดงออกเห็นชัดในด้านอธิยาบท ว่าเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะจยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีท <c oughs> ั้งนี้ก็ขอให้ทราบว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เป็นอนุวาองค์สมเด็จพระบรมครูมีความประสงค์ให้ใช้สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ การฝึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นการฝึกสมาธินั่นเองสมาธิประการตั้งใจและบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็ดีการเดินก็ดีทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธิ <c oughs> นี่คำว่าสมาธิเดือการตั้งใจหดือกการนึกขึ้นม้ได้ไอการตั้งใจนี้ก็เรียกว่าการทรงตันเองทรงจิตไวในอาการที่เราทรงอยู่เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดินเราก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าวก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าวก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาวจะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลังนี่ไปไป,ไปมา,มาไปได้เอาสัมปชัญญะเข้ามาบวกเข้าอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอัน่าองค์สมเด็จพระบระทิตแก้วให้ทําสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้เวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไร ในการเดินการยืนการนอนการนั่งเรามีเป็นปกติแต่ถ้าว่าจิตของเราลืมคิดท่านเคยคิดบ้างหรือเปล่าขณะที่เดินอยู่ท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเดินท่านเคยคิดบ้างไหมเมื่อเรานั่งอยู่เรามีความรู้สึกว่าเวลานี้เรานั่ง เร่นอนเรือดินยะเดินยืนก็เหมือนกัน <c oughs> โดยมากเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปคิดในเรื่องนี้เป็นสำคัญเราทำความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่านั่งคือเราจะนั่งเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเราจะยืนเพื่อทำธุระกิจอย่างใดอย่างหนึ่งเราเดินเพื่อไปธุระที่ไหน เรานอนเพื่อพักผ่อนร่างกายความรู้สึกมนุู้สิกตอนปลายไม่ใช่ตอนต้นไม่ใช่รู้ว่าเรายืนเราเดินเรานอนไปรู้สึกเอาตอนธุระที่เราจะพึงทำอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าอารมณ์อย่างนี้ของท่านและบรรดาพวกเราทั้งหลายยังอยากอย,กอยู่องค์สมเด็จพระบรม,มครูยังได้ทรงแนะนำ ให้ใช้เวลายืนเวลาเดินเวลานอนเวลานั่งให้ทำความรู้สึกไว้โดยว่าเวลานี้เราทำอะไรนี่เป็นจุดแรกถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ฝึกการในสมาธิในลักษณะเองการเคลื่อนไหวของทางร่างกายคราวนี้เราก็มาพูดเรื่องการเดิน เอาการเดินก่อนการเดินนี้เรียกกันว่าจงกรมที่บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายมาจะสงสัยว่าจงกรมนี่เขาทำกันยังไงความจริงคำว่าจงกรมนี่เขาแปลว่าเดิน,นเวลาเดินจงกรมแล้วต้องตั้งท่าแบบไหนบ้างลนะ่ะต้องใช้เนื้อที่ยาวเท่าไรใช้เนื้อที่กว้างเท่าไร แล้วเดินแบบไหนมันจริงจะถูกนี่เคยได้ฟังบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายมาถามก็อยู่เสมอ <c oughs> ว่าในที่บานสถานท่านอาจารย์ท่านแนะนำว่าต้องเดินแบบนี้มันถึงจะถูกต้องเดินแบบนั้นต้องใช้เนื้อที่กว้างเท่านี้ใช้เนื้อที่กว้างเท่านั้นแล้ว่าตามพระบาลีในมหาสติปัฏฐานาสูตร อ่านให้ท่านฟังแล้วไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะวางท่าไว้เลยไม่ต้องเดินท่าไหนมันถึงจะถูกนี่พระพุทธเจ้าไม่อบอกบอกแต่เพียงว่าถ้าเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดินเรายืนเราก็รู้ว่าเรายืนเรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่งเรานอนเราก็รู้เรานอนตอนนี้ท่านเรียกว่าสถามถภาวนา นี้ถ้าเราเดินกันอยู่ก็ขอตอบท่าง่ายๆว่าจงกรมนี่แปลว่าเดิน <c oughs> <c oughs> ก็คือเดินแบบปกติธรรมดานั่นเองไม่ต้องไปตั้งท่ายกยกอยก่ยางๆกา็ทำท่าจะยกมั่งจะย่างมั่งจะย่องมั่งอะไรท่านนี้ไม่ต้องถ้าคืนทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ทันกิน พระพุทธเจ้ามีความประสงค์อย่างเดียวว่าถ้าเราเดินอยู่จงรู้ว่าเวลานี้เราเดินทำสติสัมปชัญญะของเราให้มันทันนี่จะใช้พื้นที่ยาวเท่าไรกว้างเท่าไรไม่จำกัดเราพอใจเท่าไรแล้วก็ใช้พื้นที่เท่านั้นหรือว่าเรามีพื้นที่เท่าไรเราก็ใช้เท่านั้น ถ้าเรามีที่จะเพาะในห้องนอนของเราแล้วก็เดินในห้องนอนของเราก็าใช้ได้เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไปเวลาจะเดินก็จงทําสติชบสัมปชัญญ,ญาห้รู้ว่าเวลานี้เรากําลังเดินอยู่นี่เฉพาะเรื่องนี้นะเวลานั่งก็เหมือนกันนอนยืนก็เหมือนกันวันนี้เราจะซ้อมเรื่องกันเพาะเดินอย่างเดียวในตอนนี้ ถ้าเราจะเดินให้ดีเราจะทำยังไง <c oughs> ถ้าจะเดินให้ดีเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดินขณะที่เราเดินนั่นก็ควรจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เรากำลังจเจริญอยู่ใช้ควบคู่กันไปด้วยเช่นเราจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานก้าวเท้าแรกก็พุทธก้าวเท้าที่สองก็โท ถ้าเดินแบบธรรมดาธรรมดาการเดินแม้แต่เดินไปธุระเดินไปบิณฑบาตเดินไปทำกิจการงานก็ควรใช้อารมณ์นี้ไว้ด้วยเพื่ออารมณ์จิตไม่ว่างแจกขุศลให้มันรู้ทั้งเดนรู้ทั้งคำภาวนา <c oughs> ตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังภาวนาไม่ถนัดหรือว่าเราเป็นคนใช้พิจารณาเป็นสำคัญ เราก็ต้องการจะฟังธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่กำลังศึกษาที่กำลังไขควรที่กำลังพิจารณาอยู่เราก็เอาธรรมะของคอง์สมเด็จพระบรมครูเพราะสมัยนี้มีเครื่องอุปกรณ์ใช้มาก <c oughs> ใช้เครื่องบันทึกเสียงสะพายไปด้วยเราจะฟังอะไรขณะที่เดินแล้วก็เดินฟังไปด้วย เดินไปรู้ว่าเราเดินหูเราก็รู้ได้ยินเสียงใจเราก็นึกทราบรู้ว่าเสียงนั้นพูดว่ายังไงพร้อมกันไปนั้นถ้าเราฟังเสียงธรรมะโดยเฉพาะว่านี่เป็นเสียงธรรมที่เราต้องการเราหูเรารู้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชีว่าจิตของท่านก็มีสมาธิจากการฟังเสียง ถ้าร,ารู้จากการเดินด้วยเชื่ชื่อว่ามีสภาธิสมาธิในฐานะที่เราเป็นผู้เดินไปด้วยนี่เป็นอันว่าสมาธิเราได้ถึงสองจุดแต่หากว่าเราจะไม่ใช้อย่างนั้นเราใช้เสียงที่มีการพิจารณาเป็นสำคัญในด้านมีปัสนายานหรือว่าในด้านสมถภาวนา ขณะที่เราฟังเสียงนั้นแล้วก็ไข้คนไปตามเสียงนั้นด้วยช่วยให้มีความรู้สึกเห็นจริงเห็นจังตามธรรมะส่วนนั้นอย่างนี้ก็จะได้ผลในการพิจารณาเป็นอันว่าการเดินของเราถ้าเราไม่ภาวนาอะไรเลยก็รู้จักการเดินยะการเดินหรือการนั่งการนอนการยืนให้จิตรู้อยู่ ถ้าเราต้องการกำไรในส่วนนี้เราก็ภาวนาไปด้วยเราก็พิจารณาไปด้วยกรรมาฐานกองใดท่านได้จากการเดินกรรมาฐานกองนั้นเสื่อมยากหาว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่หรือยืนอยู่ก็เหมือนกันแล้วก็ใครควรพระธรรมกรรมฐานนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ด้วย ไม่ใช่รู้แต่นั่งแต่นอนแต่ยืนแต่เดินแต่ความจริงพระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ให้รู้จํากัดเฉพาะว่ารู้ยืนรู้ดอนรู้เดิน,ร,ดนรู้นอนรู้นั่งพราะ่าท่านสอนไม่มากตอนนี้ถ้าจะพูดกันแค่นี้อย่างเดียวก็จะเป็นเรื่องสั้นสําหรับท่านไปพอเดี๋ยวจะไปเดินเฉยๆก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะว่ากรรมฐา,านข้อคิดกว่าจะถึงมันก็อยู่นานถ้า <c oughs> วันนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงแน่ในข้อตอนปลายเป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงเอากําไรในการเดินอยู่ก็ดีในการนั่งอยู่ก็ดีในการนอนอยู่ก็ดีในการเยืยนอยู่ก็ดีด้วยการพิจารณาหรือภาวนาสมถกรรมาฐานวิปสนากรรมาฐานไปด้วย ตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการปัจจุบันที่พระองค์เ็กทรงเคยทรงตัดว่าเวลาผมเดินไปไหนว่างจากกิจผมจะเดินเวลาหนึ่งชั่วโมงผมก็เ,เทปสภายไปด้วยเปิดเทปฟังฟังสองหน้าฟังไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทรงคิดตามด้วย ถ้าต้องการเดินสองชั่วโมงก็ฟังเทปสี่หน้านี่พระองค์ทำอย่างนี้ในเวลาที่พระองค์ทรงว่างอยู่พระองค์เวลาประทับนั่งหรือประทับนอนพระองค์ก็ทรงเปิดเทปฟังเพื่อจิตไม่ว่างจากกุศล นี่สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าอยาพูดกันไปเรามีกำไรมากกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมีพระราชภาระมากกว่าจะมีภาระว่างใช้กำลังจิตได้จริงๆก็แสนยากใช้เวลาตอนดึกสำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทมีเวลาตลอดวัน ยิ่งเวลานี้งานก่อสร้างหมดไปแล้วจะเหลืออยู่ก็เป็นภารากิจของช่างเราจะมีงานอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆเวลานั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีเราก็ควรจะฟังเสียงธรรมะไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ฟังเสียงธรรมะก็ใช้เวลานั้นพิจารณาหรือภาวนาไปด้วย อย่าปล่อยกําลังใจของเราให้ว่างอยู่โดยไร้ประโยชน์ถ้าจิตคองท่านว่างอยู่จากการภาวนาและพิจารณาก็ถือว่าท่านขาดทุนเพราะเวลาของท่านมีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทีศจรณะสิบหาบารมีสิบเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือบารมี10บระการต้องให้ติดใจบรรดาท่านหลายอยู่เป็นปกติแลว้วควบคุมด้วยอธิบาติสิบระการและมัตตวางด้วยจรณะสิบถ้าจิตคนท่านหลายทรงอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตามความรู้สึกจะเป็นสมาธิได้ง่าย ะ้าร์ราไม่ปรัศนาญาณก็จะแจ่มใสผลประโยชน์จะพึงเกิดกับท่านตอนนี้เราก็มาหังกันว่าที่อิตยาบทที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ก็ดีเรายืนอยู่ก็ดีเราเดินอยู่ก็ดีเรานอนอยู่ก็ดีนอกจากจะมีจิตกำหนดรู้แล้วองค์สมเด็จพระอธิบดีแก้ว ทรงแนะนำในได้วิปัสนายานไว้ด้วยเป็นอันวา่าการรู้ยืนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งนี่เป็นสมถะภาวนาตัวทรงอารมณ์รู้เป็นตัวสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปเลยยิ่งกล่าวว่าพิสุย่อมพิจรารณาแห้งกายในกายบ้างให้เป็นภายในบ้าง พิจารณาหิ้งกายในกายเป็นกายภายนอกบ้างก็หมายความว่าดูตัวเราเองบ้างดูตัวของบุคคลอื่นบ้างดูตัวเราเรียกว่าพิจารณาในในกายของเราถ้าดูบุคคลอื่นก็ชื่อว่าพิจารณากายของบุคคลอื่นเรียกว่ากายภายนอกนั่นแ่ลว่าย่อมพิจารณาห้งกายในกาย ทั้งภายในทั้งภายนอกบา้างเพื่อดูทั้งกายเราและกายเขาดูตรงนี้โดนตรงไหนกันถ้าเราจะดูด้านสมถะภาวนาก็เห็นว่าร่างกายนี้เต็มบริความสุขปรกเมื่อาการสามิสองมีิวจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันเต็มบริความสุขปรกนี่ดูแบบสมถะภาวนา ร่างกายนี้จะมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ทั้งกายเราและกายเขาท่าน,นี้ถ้าดูแบบธรรมดาก็ดูว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตามีความตายเป็นที่สุด อย่างนี้มันเป็นธรรมดาของร่างกายซึ่งไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงไปไดน้นี่กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างนี่พิจารณาว่าร่างกายของเราในตอนแรกออกจากคันมารดามันเล็กนี่ต่อมามันเกิดขึ้นมีมอาการเพิ่มเติมในอวัยวะภายใน หมายความว่าสร้างอวัยวะภายในที่มันมีอาการ32ครบมันค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยะนี่แสดงว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นนี่เป็นอันว่าร่างกายไม่สุขภาพมันโตขึ้นนี่ก็กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าร่างกายมันเสื่อมไปบ้าง นี่เป็นว่าร่างกายนี่ตามธรรมดาของมันมันมีความเจริญขึ้นจากความเป็นเด็กและพร้อมกันนั้นมันก็มีความเสื่อมเสื่อมตรงไหนเพราะว่าของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ในขณะที่เป็นเด็กถ้าไม่มีอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมันก็ตาย แต่ว่าที่มันไม่ตายเพราะมีอาหารใหม่เข้าไปหล่อเลี้ยงแต่ความจริงของเก่ามันก็เสื่อมสลายไปของใหม่เข้ามาแทนที่นี่เรียกวันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปมันเกิดขึ้นมาความเกิดกับความเสื่อมขึ้นมามีพร้อมๆกันเมื่อของใหม่เข้าไปของเก่าหมดไปนี่ของใหม่ทําให้เกิดของเก่าทําให้เสื่อมนี่เป็นตอนเด็ก นี่มาถึงความเป็นผู้ใหญ่เมื่อร่างกายเราเข้าถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวชื่อว่ามันจเจริญเต็มที่แล้วตอนนี้ไปมันก็เริ่มมีความเสื่อมถอยหลังลงไปมีความฟุตโทมลงแก่ลงไปทีละน้อยละน้อยนี่แปาการเสื่อมอย่างนี้ท่านบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเป็นเจ้ากี้เจ้าการ เข้าไปบังคับว่าจงยาแก่จงยาเสื่อมจงยาเริญขึ้นเป็นปกติถึงแม้ว่าเราจะคิดอย่างนี้เราจะทําอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะธรรม,ดา,าม,มดามันเป็นอย่างนั้นเมื่อธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเราก็ทําใจไปลงเบกขาว่ามันจะ,จะเจริญขึ้นก็เรื่องของมันมันจะเสื่อมไปนี่มันก็เรื่องของมัน พระองค์ทรงตัดต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปภายในกายนี่ถืว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปก็ดีมันเป็นปกติธรรมดาเขามันเราไม่ยุ่งตัวไม่ยุ่งเขาเรียกว่าสังขารเปเไปขายยา <c oughs> หรือว่าวางเฉยในร่างกายดันเสีย วันนี้เมื่อธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันจะเจริญก็เชิญจเจริญขึ้นมันจะเสื่อมก็เชิญมันเสื่อมมันเป็นเรื่องของมันถ้าพูดว่าเรื่องของมันถ้าเราจะกล่าวว่าถ้าเราคําว่าเรานี่มันเป็นใครก็ต้องตอบว่าเราคือจิตที่เข้ามาใสายกายอยู่ชั่วคราวเท่านั้นร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในร่างกายไอ้บ้านหลังนี้มันมีความเสื่อมเป็นปกติเราก็ย่อมรู้ในการเสื่อมก็คิดว่าอาการเสื่อมเขามันอย่างนี้มีเป็นธรรมดาในไม่ช้ามันก็จะพังนี่ต่อไปต้องกล่าวว่าก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอเท่านั้นแต่ว่าเพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่รู้อยู่ นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระพู้มีพระพาคเจ้าให้วางภาระในกายเสียเพราะเจ้ากายนี้มันเหมือนก็บตุกตาที่วางอยู่ข้างหน้าของเราเมื่อตัวตานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ไม่สนใจอะไรมันคําว่าไม่สนใจในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเราไม่ได้ผูกไม่ได้พันมันจนเกินไป มันจะทรงอยู่ก็เชิญทรงอยู่มันจะพังก็เชิญพังมันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเรามีอย่างเดียวถ้าร่างกายทรงอยู่เราก็ทนุมบำรุงเพื่อเปที่อาศัยเพื่อทางกําลังใจของเราให้บริสุทธิ์ได้รู้จากสภาวะตามความเป็นจริงฟังของท่านไปก่อนท่านกล่าวว่าเพียงเดียวสักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึก แลนั่นบอกว่าร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อาศัยที่ระลึกเรามีความรู้สึกเท่านั้นท่านบอกว่าต่อไปว่าย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรทุกอย่างในโลกเี่นด้วยพิสูจน์ตงหลายพิสูจย่อมพิจารณาในกายในกายในเนงๆอย่างนี้นี่เมื่อสรุปความแล้วองค์สงเด็จพระบัณิตแก้ว ก็ทรงแนะนำให้บรรดาท่านทั้งหลายเห็นว่ากายนี้มีตามปกติมีความเสื่อมขึ้นในเบื้องต้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมขึ้นในเบ้งท่ากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดแล้วก็ทำจิตรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพียงที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้นจงอย่าติดในกายเสียเลย <c oughs> ว่ากายนี้แก่แก่ก็เชิญแก่กายแยพังก็เชิญพังแล้วนอกจากนั้นก็จงอย่าไปยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกด้วยคือเราไม่ยึดถือกายว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราหามาได้แล้วก็ถือว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยโชวคราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าสังขารุปเปกขาย,ยานคือวางเฉยในขันห้าเมื่อวางเฉยในขันห้าจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาความหวั่นไหวในขณะที่กายจะพังย่อมไม่ปรากฏแกจิตของเราความหวั่นไหวในเมื่อเราจะจากทรัพย์สินทั้งหลายหรือบุคคลบันทิรักก็ย่อมไม่มีในจิตของเรา เพราะเรามีความรู้สึกอยู่ว่ากายเราก็ดีกายของบุคคลอื่นก็ดีมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเขามันเป็นทีเน่เป็นจุดที่อาศัยเป็นเรือนที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็เราละ่ะถตาขืนเราจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ก็ย่อมปรากฏอีก ถ้าวางภาระคือร่างกายเินได้ตามธระมบาลีที่กล่าวว่าเตสังวูปสมุสขโขนึ่งแปลเป็นใจความวาการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าเราเป็นผู้ไม่มีกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เราไม่มีความผูกพันในโรคทั้งหมดจะเป็นเราร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดีสัพพวัตถุก็ดีรวงความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเป็นนิจจังคือว่าเป็นโลกนี้มีอันที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดเรามีอารมณ์ไม่ยึดไม่ถืออย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันตามภาษาบาลีชัดๆ ก็แสแดงว่าองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิโสภาคให้เราจเจริญสกายทิฏฐิทำลายมานะทิฏฐิความถือตัวถือตนความยึดถือร่างกายว่าเป็นคนเป็นสัตว์สหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมศาสตตกล่าวว่าท่านผู้นั้นทำลายอวิชชาคือความโง่สิได้ เมื่อทําได้ถึงจุดนี้ก็สแสดงว่าท่านหลายมีจิตเข้าถึงความเป็นอรหัตผลช <c oughs> ื่อว่าเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอรบรนดาบรรดาเพื่อนบิสุทั้งหลายโดยทุนนาสำหรับเวลาที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดลงแล้วต่อตทนี้ไปขบรรดาท่านหลายพยายามทรงกายตามอัจิยาสัยของท่าน จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้และจงทําจิตใจของท่านให้ทรงสติสัพจัญญะตามโดยทำคำสั่งสอนน่องค์สมเด็จพระจินนวรบรุรมาศาสนดาสมมาสมุทธเจ้าส่งสอนไว้เป็นไปตามอัิยาสัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี